สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าของการสร้างซอฟต์แวร์ไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของหลักการวิศวกรรม AI ครับ โอเค และนี่ก็คือภาพรวมของสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เหมือนเป็นคู่มือสำหรับวิศวกรรมในยุคใหม่นี้เลย เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกนี่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันคือการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เราคุ้นเคยกับแชทบอทที่แค่ตอบคำถามที่เราป้อนเข้าไป ตอนนี้มันกำลังจะก้าวกระโดดไปสู่สิ่งที่เรียกว่า AI agent ซึ่งมันไม่ได้แค่ตอบ แต่สร้างผลลัพธ์ให้เราได้เลยครับ ถ้าจะให้พูดให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ HubSpot เขาสรุปไว้ดีมากเลย คือแชทบอทเนี่ยมันจะรับคำถามแล้วก็ให้คำตอบกลับมาใช่ไหมครับ แต่ agent เนี่ยมันจะรับเป้าหมายของเราไป แล้วส่งมอบผลลัพธ์กลับมาให้เลย โอ้โห อันนี้เห็นภาพชัดมากเลยครับ ลองคิดดูนะคะว่าเราสั่งงานแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยนะ ทางซ้ายเนี่ยแชทบอทก็จะบอกเราว่า คุณต้องทำอย่างนี้นะ 1 2 3 คือบอกขั้นตอนให้เราไปทำเอง แต่ดูทางขวาสิครับ agent มันลงมือทำให้เลย แล้วก็กลับมารายงานสั้นๆ ว่าเรียบร้อยครับ มันต่างกันคนละเรื่องเลยนะ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วไอ้ระบบที่มันฉลาดและทรงพลังขนาดนี้เนี่ย เบื้องหลังมันมีโครงสร้างเป็นยังไงกันแน่ เราลองมาแง้มดูพิมพ์เขียวทางสถาปัตยกรรมของมันกันหน่อยดีกว่าครับ ถ้าจะว่ากันตามหลักการพื้นฐานเลยนะครับ agent หนึ่งตัวเนี่ยมันจะทำงานหลักๆ อยู่ 4 ขั้นตอน คือ 1. มันต้องรับรู้ข้อมูลเข้ามาก่อน 2. คือเรียนรู้จากข้อมูลนั้น แล้วก็ 3. สรุปหรือสร้างเป็นแนวคิดขึ้นมา และสุดท้ายขั้นที่ 4 ก็คือตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ได้รับมานั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ พลังที่แท้จริงของมันเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ agent ตัวเดียวหรอกครับ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเอา agent หลาย ๆ ตัวมาทำงานร่วมกัน คุณทีนาฮวงเขาเปรียบเทียบไว้ได้น่าสนใจมากเลยนะว่า มันเหมือนกับการสร้างบริษัทของ AI ขึ้นมาทั้งบริษัทเลยทีเดียว รูปแบบแรกสุดเลยนะครับ ก็คือแบบลำดับชั้นหรือ hierarchical ลองนึกภาพตามง่าย ๆ เลย มันก็คือโครงสร้างองค์กรดีๆ นี่เองครับ มี agent ที่เป็นเหมือนผู้จัดการอยู่ข้างบน คอยตัดสินใจภาพรวม แล้วก็มี agent ที่เป็นเหมือนทีมงานอยู่ข้างล่าง คอยจัดการงานย่อยๆ ที่ได้รับมอบหมายมาครับ แบบที่ 2 คือแบบขนานหรือ parallel อันนี้คอนเซปต์คือการแบ่งงานกันทำครับ เหมือนกับเรามีทีมหลาย ๆ ทีม แต่ละทีมก็รับผิดชอบงานคนละส่วน แล้วก็ทำไปพร้อม ๆ กันเลย ผลลัพธ์ก็คือ แน่นอนครับ งานเสร็จเร็วขึ้นมาก และสุดท้ายครับ รูปแบบที่ 3 คือ asynchronous รูปแบบนี้จะเก่งมากในสถานการณ์ที่มันไม่แน่นอน มีอะไรเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็ต้องการการเฝ้าระวังอยู่เสมอ นึกภาพง่ายๆ ก็อย่างเช่น ระบบรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์นั่นแหละครับ ที่ต้องมีagent คอยสอดส่องภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าโครงสร้างมันเป็นยังไง แต่การมีโครงสร้างที่ดีมันก็เรื่องหนึ่งนะครับ การจะคุยกับมันให้รู้เรื่อง ให้มันทำงานได้ดีเนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย และนี่แหละครับที่นำเรามาสู่หลักการข้อแรกที่สำคัญมากๆของวิศวกรรม AI ดูตารางนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าการสร้าง prompt หรือคำสั่งที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่บอกลอยๆว่า สรุปเอกสารนี้ แต่คำสั่งที่ยอดเยี่ยมมันต้องมีองค์ประกอบครบครับ คือ 1. กำหนดบทบาทให้มันไปเลย เช่น ให้คุณเป็น CMO นะ 2. ให้บริบทของงานว่าทำไปเพื่ออะไร และ 3. บอกรูปแบบของผลลัพธ์ที่อยากได้ให้ชัดเจน แค่นี้แหละครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันจะต่างกันฟ้ากับเหวเลย แต่ที่มันเจ๋งไปกว่านั้นอีกนะครับ คือความสามารถพิเศษของ AI ที่เครื่องมืออื่น ๆ ไม่มีเลย ลองคิดดูสิครับ เราใช้ Excel สอนวิธีใช้ Excel ไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่กับ AI เนี่ยมันแปลกมาก เราสามารถถามมันได้เลยว่า เฮ้ ฉันจะถามคำถามให้ดีขึ้นกว่านี้ได้ยังไง เพื่อให้ตัวมันเองทำงานได้ดีขึ้น มันเหมือนกับว่า AI สอนวิธีใช้ตัวมันเองได้นั่นแหละครับ ครับ การเขียน prompt ที่ดีเนี่ยมันอาจจะเหมือนเป็นศิลปะนะครับ แต่ในโลกของวิศวกรรมจริง ๆ แล้วเนี่ย เราต้องการวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ด้วยว่าระบบที่เราสร้างขึ้นมามันทำงานได้ดีและน่าเชื่อถือจริง ๆ และนี่แหละครับคือจุดที่การประเมินผลหรือที่เขาเรียกกันว่า evals เนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญ คำพูดนี้จากงาน AI Engineer World's Fair นี่คือจี้ใจดำเลยครับ เขาบอกประมาณว่าการที่เราพยายามใช้trick แปลก ๆ ใน prompt แบบ ให้คุณเป็นศาสตราจารย์ไอน์สไตน์นะ เดี๋ยวให้ทิป1,000 ดอลลาร์เลย อะไรแบบนี้ มันไม่ใช่หลักการทางวิศวกรรมเลยครับ มันเป็นแค่ลูกเล่น มันทดแทนกระบวนการทดสอบที่เป็นระบบไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือ เราต้องมีชุดเครื่องมือในการประเมินผลที่มันหลากหลายมากๆครับ ไม่ใช่แค่แบบเดียว แต่ต้องมีตั้งแต่การทดสอบเล็ก ๆ น้อย ๆ เพื่อดูข้อผิดพลาดเฉพาะจุด ไปจนถึงการใช้ AI อีกตัวมาช่วยประเมิน การทดสอบก่อนปล่อยใช้งานจริง และที่สำคัญคือ การติดตามดูการทำงานของมันแบบ real time ตอนที่มันทำงานอยู่จริง ๆ ด้วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่า ระบบของเรามันดีจริง และไว้ใจได้ในทุกสถานการณ์ครับ และเพื่อให้เห็นภาพนะคะว่าเขาจริงจังกันขนาดไหน รู้ไหมครับว่าองค์กรที่เขาไปไกลมากๆในเรื่องนี้เนี่ยเขาทำการประเมินผลแบบนี้ มากกว่า 3,000 ครั้งต่อวันนะครับ ไม่ใช่ต่อเดือนหรือต่อปีนะ ต่อวัน พอมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า แล้วพอเป็นแบบนี้ อนาคตการทำงานของเราจะเป็นยังไงต่อไป แต่คำตอบที่น่าสนใจก็คือ มันไม่ใช่เรื่องของการที่ AI จะมาแทนที่เรานะครับ แต่มันคือเรื่องของการสร้างพันธมิตร รูปแบบใหม่ขึ้นมา ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่การขยายขีดความสามารถครับ เหมือนที่ Kieran Flanagan จาก HubSpot บอกเลยว่า บริษัทที่ทำเรื่องนี้ได้สำเร็จมากๆ เนี่ย เขาไม่ได้เอา AI agent มาแทนที่คนนะครับ แต่เขากำลังส่งเสริมคนให้ก้าวไปอีกระดับ คือให้ agent มันจัดการกับงานหนักๆ งานซ้ำๆไป ส่วนคนก็จะได้เอาเวลาและสมองไปโฟกัสกับเรื่องที่สำคัญกว่า อย่างการตัดสินใจ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการวางกลยุทธ์ครับ แล้ววิวัฒนาการความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นเร็วมากจริง ๆ นะครับ ลองดูสิ จากยุคแรก ๆ ที่ AI เป็นแค่เครื่องมือทื่อๆ ขยับมาเป็นผู้ช่วย แล้วก็กลายมาเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์ แล้วตอนนี้แค่ไม่กี่ปีมานี้เอง มันกำลังก้าวไปสู่การเป็นพันธมิตร ที่ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับเราอย่างแท้จริง และโมเดลการเป็นพันธมิตรแบบนี้ มันถึงได้ทรงพลังไงครับ เพราะมันคือการเอาส่วนที่ดีที่สุดของทั้งสองฝั่งมารวมกัน มนุษย์เราเก่งเรื่องความคิดสร้างสรรค์ ความเข้าใจในบริบทที่ซับซ้อน การตัดสินใจเชิงจริยธรรม ในขณะที่ AI agents ก็จะเก่งสุดๆ ในเรื่องการประมวลผลข้อมูลมหาศาล การทำงานซ้ำๆได้แบบไม่รู้จักเหนื่อย และความแม่นยำสม่ำเสมอ พอเอามารวมกัน มันก็เลยกลายเป็นสุดยอดทีมเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดเอาไว้ครับ ที่ผ่านมาเนี่ย งานวิศวกรรมคือการสร้างเครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับงานนั้นๆ แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ เมื่อวันหนึ่ง เครื่องมือที่เราสร้างขึ้นมานั้น มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมืออีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นผู้ร่วมงานของเราเสียเอง บางทีความหมายของการเป็นวิศวกรในยุคต่อไป อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วก็ได้ครับ